ชิ เออ น่ารัก อ้าว ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ท้องฟ้าไม่ใช่สีส้ม ไม่นะ มากันมากันฮึบ ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า เออ น่ารัก อาเซ ฮึบฮึบซึ่งตอนนี้ follower ของเราอยู่ที่ 73 คนแล้วค่ะ อัพเรียบร้อย อัพแบบ real time อัพแบบไวเวอร์ ซึ่งก็มีคนไลค์เรื่อยๆเป็นแบบนี้เป็นแกลเลอรี่น่ารัก อ๋อ สามารถเก็บรายชื่อน้องแมวไว้ได้ด้วยค่ะ น่ารักจังเลย โอ้ มีแมวอ้วนด้วย เราน่าจะใกล้หิวแล้วค่ะ ฉะนั้นเรากินกันก่อนเลย ฮึบฮึบ กินแต่ขนมจะดีเหรอคะ หม่าม้าไม่ให้ค่าขนมมากินข้าวบ้างเหรอ น่าสงสารนะ